สวัสดีค่ะพี่nungnu baicha นะคะ วันนี้ขอแกะตามกระแสหน่อยก็คือเจ้า ไมโลก้อนนั่นเองค่ะ ที่กำลังเป็นกระแสขนาดนี้ ก็เห็นเขาบางไว้เขาขายกัน500 บาทเนาะถุงหนึ่งมี100 เม็ดก็ตกเม็ดละ5 บาท พี่ซื้อมาได้380 บาท ก็ส่งถึง ไม่เสียค่าส่ง เพราะว่าซื้อจากร้าน เห็นถูกสุดที่พี่เคยเจออะ350 บาทเสียค่าส่ง60 บาท EMS ก็รวมแล้วก็410 บาท ก็ถือว่าแพงอยู่ มี100 ก้อน ก้อนมันเล็กมากอะ ก้อนมันอันแค่เนี้ย เล็กโคตรอะถ้าเทียบกับเหรียญบาทนะ คือ เหรียญบาทใหญ่กว่า มันเล็กแบบมินิมากอะดูดิ เหรียญบาทบังไมโลมิดอะข้างหลังอะ คือจะเล็กไปไหนเนี่ย เล็กโคตรอะ แล้วก็ เขาเขียนว่า100มี100ก้อน น้ำหนัก275 กรัม พลังงาน111แคลอรี่ คือต่อก้อนบ้าน111แคลอรี่อ่ะ คงไม่ได้ทั้งซองแล้ว111แคลอรี่หรอกนะ ก็เป็น Energy Cube เป็นแหล่งพลังงานก้อนสี่เหลี่ยม ของ Nestle เขาบอกเหมาะสำหรับเด็ก อ่ะ เรามาแกะกันดูว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะ ก็ แกะออกมา ก็มันเล็กมากอะ ลักษณะเหมือนไมโลอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเหรียญบาทนะ ก้อนเล็กมาก มันจะแข็งๆหน่อยกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเหมือน เอาไมโล มาตักใส่ปาก แต่ก็อร่อยดีเหมือนกันนะ หวานหวานนิดๆไม่ใช่เหมือนไมโลเปียบเลย เหมือนเลยโลที่เรามาชงอะไมโลทินมันอะ ก็ใครอยากได้ก็ลองไปหาซื้อมาชิมนะพี่ คิดว่าแพงเกินไป แล้วก็ ไม่คุ้มกับค่าเงินที่เสีย เอาไมโลมาตักใส่ปากก็เอารสชาติเดียวกัน โอวัลตินภูเขาไฟไมโลภูเขาไฟอะไรเงี้ย รสชาติประมาณนั้นเลยถูกกันเยอะ อันนี้คือกินตามกระแสเขาทำ marketing ดีเนาะในความรู้สึกพี่ ก็มาแกะรีวิวให้ดูแค่นี้ละค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย